สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการจิตตาพาเพลิน วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูงานศิลปะของมนุษย์โบราณ ภาพเขียนสีโบราณก่อนประวัติศาสตร์ อายุกว่า สามพัน ถึง สี่พัน ปีเลยนะครับ ครับนี่ก็คือวัดเขาจันทร์งาม อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา แหล่งเรียนรู้อารยธรรมศิลปะโบราณที่หาดูไม่ได้ง่ายๆทั่วไป เพราะศาสนสถานแห่งนี้มีรูปวาดเขียนสีโบราณก่อนประวัติศาสตร์ ที่บรรจงวาดไว้บนผนังหินที่มีเรื่องราวการดำรงชีวิตเรื่องราวต่างๆให้เรารับชมรับรู้ถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านในสมัยก่อนนั้น ที่มาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ณแห่งนี้เมื่อ สามพัน ถึง สี่พัน ปีก่อน มีทั้งภาพสัตว์ ภาพคนทั้งเด็กและผู้ใหญ่และชายหญิง การล่าสัตว์โดยการใช้อาวุธล่าสัตว์ บอกเล่าเรื่องราว ให้เราย้อนและเข้าใจถึงการใช้ชีวิตของคนในสมัยนั้นได้อย่างชัดเจน แต่ด้วยกฎของวัฏจักรของกาลเวลาที่ทุกอย่างล้วนมาและก็ต้องกลับคืน ภาพเขียนสีโบราณก่อนประวัติศาสตร์นี้ก็เช่นกัน ค่อยๆถูกธรรมชาติทำลายลงไปอย่างช้าๆ รูปภาพบางภาพผ่านกาลเวลามาอย่างเนิ่นนานก็ซีดจางลง แต่ก็ยังเป็นบุญตาของคนในปัจจุบันนี้ที่ยังมีโอกาสหาดูได้ รูปวาดภาพเขียนสีโบราณนี้จริงอยู่ในสถานที่จริง เพราะในอนาคต กาลเวลาก็จะเอาคืนหมด จนหาดูไม่ได้จากสถานที่จริงแห่งนี้อีกตลอดกาล ทิ้งไว้ให้ชนรุ่นหลัง ได้หาชมได้เพียงรูปภาพจากภาพที่บันทึกไว้เพียงเท่านั้น วัดเขาจันทร์งามมีบรรยากาศที่ร่มรื่นไปด้วยป่าไม้ และเมื่อเราเดินเข้ามาอีกจะพบกับรูปแกะสลักบนหิน ลงสีเป็นรูปพระปางไสยาสน์ขนาดใหญ่ ความยาวประมาณ สิบสาม เมตร ให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาได้กราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และเมื่อเราเดินทางขึ้นไปอีกเล็กน้อย เหนือพระปางไสยาสน์จะพบกับรอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่ ที่มีสภาพสมบูรณ์มาก ซ้อนกันลงไปสี่รอย อยู่บนลานหินขนาดใหญ่ท่านผู้ชมได้รับรู้ถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ท่ามกลางธรรมชาติที่สงบเงียบในป่าเขา ใกล้กันมีรูปแกะสลักของพระสังกัจจายบนก้อนหินทรายให้เราได้ขอพรกัน ว่ากันว่าการขอพรกับพระสังกัจจาย ผู้ขอพรจะได้สมหวังเกี่ยวกับโชคลาภ ความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์ อันเป็นสิริมงคลแก่ตนและครอบครัว ภายในวัดเขาจันทร์งามยังมีสถานที่ให้ผู้ที่รักความสงบมาปฏิบัติธรรมด้วยนะครับบรรยากาศก็ร่มรื่นเย็นสบาย แถมยังมีห้องน้ำสะอาดๆให้บริการอีกด้วยนะครับ แต่ครูตุ้มขอแนะนำนิดนึงครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยเป็นระยะระยะ ยุงก็จะเยอะนิดนึงครับ ควรทายากันยุงมาตามร่างกายด้วยนะครับ เพราะระหว่างทางการสำรวจทำคลิป ก็โดนยุงกัดไปหลายจุดเช่นกันครับเป็นอย่างไรบ้างครับกับสถานที่ที่รายการจิตตาพาเพลินพาทุกท่านมาเยี่ยมชมในครั้งนี้ การเดินทางมาวัดเขาจันทร์งามก็สะดวกสบายนะครับ มาตามถนนมิตรภาพสระบุรีกิโลเมตรที่ สองร้อยถึงสองร้อยหนึ่ง ครับโคราชเป็นดินแดนแห่งอารยธรรมที่มีเรื่องราวที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ให้เรียนรู้อีกมากมายเป็นความภาคภูมิใจของคนโคราช คราวหน้าจิตตาพาเพลินจะพาไปเยี่ยมที่ไหนอีก โปรดติดตาม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโครงการข่าวจิตตานิว ทวีทรัพย์ธนาธรสิริยุทธ รายงาน